นะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากน่าทานนะคะ ใครไม่เคยเห็นก็มาที่สันกำแพงใหญ่นะคะมีอาหารนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแชมป์ด้านหลังนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะคะก็มี เยอะมากด้านหลังก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งมี เกาลัดแล้วก็มีของเล่นนะคะอาหารมี gift shop มีเสื้อผ้าเด็กนะคะเสื้อผ้ามือสองแล้วก็เป็นเสื้อกันหนาวกางเกงนะคะ
นี่แล้วตอน
ไปทางทิศตะวันตกก็คือทางทิศตะวันตกก็จะมีเสื้อผ้ามีรถมีรถมีรถจักรยานไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะดาวถูกๆนะคะไปดูได้เลยนะคะแล้วก็ผ่อนสบายสบายแล้วก็มีรถไถด้วยนะคะรถไถ
ต้องชาร์จแบตก่อน
นะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าเด็กมี เสื้อผ้า สไตล์แบบยีนนะคะแบบยีนแบบเสื้อยืดนะคะวัยรุ่นนะคะเป็นยีนเป็นเสื้อยืดมีนะคะราคาถูกๆตัวละร้อยบาทก็มีนะคะ เชิญชิมช็อปใช้ได้นะคะสองฝั่งตั้งแต่ทางเข้านะคะทางทิศตะวันออกถึงทางทิศตะวันตกนะคะร้านอาหารนะคะมีอาหารเยอะแยะนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องในตำบลและนะคะศรีสะเกษของเราที่มาชิมมาชมงาน สารได้เลือกซื้อนะคะจะเป็นอาหาร มีทุกประเภทนะคะเลือกซื้อได้นะคะตอนนี้แม่ค้าก็กำลังจัด
ยัง
หัวหมึกไหม
เตรียมกันอยู่นะคะ
ฮะ
หัวหมึกไหม
แม่ค้าเหมือนจากตอนนี้วันที่สามคอนเสิร์ตของ
หัวหมึกไหม
หัวหมึก
เสกไฮโซนะคะ
เออมันจะตะเบิดตอนนี้
แม่ค้าแม่ค้าทั้งหลายก็เตรียมอาหารที่จะ
ไม่บอก ตอนนี้
จำหน่ายในวันนี้นะคะ
เอาไม่มาดูเลย
โอ้ย
สำหรับบาร์บ้านเจ๊แววก็จะอยู่ใกล้ๆหน้าโบสถ์นะคะแล้วก็มีผลไม้นะคะมีลูก
เชื่อว่าผมจะไปซื้อ
โอ้
ชิ้นมีน้ำนะคะชาไข่มุกกาแฟโบราณนะคะ
นี่อะไรอีก
ถัดไปก็จะเป็นชิ้นเป็นกะหรี่ปั๊บนะคะเป็นน้ำน้ำปั่นน้ำผลไม้นะคะ
แล้วยิงไปต้องรอ ยิงไม่ต้องเยอะแค่ถอดอยู่ ยิงสักสี่ตัวก็พอ
จ้างทอด
ชาเขียวชาเย็นนะคะ
หาปุ๋ยเป็นมาอย่างซาซีแซ่บ
ของเสีย
ฮะ
เดี่ยวนะคะก็มีนะคะก็เดินไปด้านโน้นเลยนะคะสองฝั่งทางเป็นขนมของฝากก็มีนะคะขนมของ
ซาซีด ยังคือซาซีด
ซาซีดเหรออร่อยเด้ซาซีด
ฝากเส้นนะคะแล้วก็มี
แหมอันนี้ก็ว่าเสียบมาเนี่ย
ชาไทยชาไทยใส่ชีสข้างบน อร่อยอร่อย
เราต้องโดนนี่สนะ
มาถามอะไรหาของในตู้แนวนี่
เป็นมันทอดนะคะเป็นทอดมัน
มันมีขายอยู่บ่
นะคะเป็น
นี่เพิ่นว่าเจ้านี่เสียบมาซาซีด
เส้น เป็นทอดมันก็มีนะคะเป็นน้ำน้ำปั่น
มันขายในกรุงเทพเลย
ครับผมบ่ได้หรอกผมมันนอกผมบ่รู้หรอกแนว
ชาเขียวชาเย็นนะคะ เชิญไปกินเล่นแล้วก็มีลูกชิ้นนะคะเดินสองฝั่งทางตั้งแต่ทางทิศตะวันออกถึงทางทิศตะวันตกนะคะ เลือกซื้อได้นะคะขอเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อนะคะ ตลาดอำเภออุทุมพรพิสัยก็ดีพี่น้องสี่หมู่บ้านในตำบลสันกำแพงบ้านน้องโน่บ้านน้องปูน้องคู่บ้าน
ไอ
น้องหัวหมู
ตัวน้ำเงินมันอยู่ข้างหลังบ่
บ้านสเต็งนะคะตลาดอำเภออุทุมพรพิสัยเชิญ
สองตัว แดง
นะคะ นะคะโจกไหพาโชคนะคะจะอยู่ด้านหลังของโชคนะคะโจกไหพาโชคแล้วก็นะคะทางเอ่อเข่านะคะเข่ากองอำนวยการเข่าก็จะอยู่ศาลาแม่ยายนุ่ยนะคะกองอำนวยการอยู่หลัง